เคยอยากจะยืมตัวละครเพื่อนมา เอ เอฟ เค ในฟาร์มเรา แต่ว่าเกรงใจเพื่อนไหมครับ วันนี้ผมมี mod มานำเสนอทุกท่าน นั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Carpet ที่ไม่ใช่พรม ซัน
หึ
เคยอยาก เคยอยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากใช้ตัวละครตัวเองทำไหม แบบไปเอาตัวละครเพื่อนมาใช้อ่ะ
อยากดีบางทีก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละอยาก เอ เอฟ เค ตกปลาอย่างเงี้ยแต่ว่าขี้เกียจอยู่กับที่อะอยากไปทำอย่างอื่น
อ่ะ
อยากแบบ
วันนี้
อยากให้มันได้ผลผลิตแต่ผมก็ขี้เกียจอยู่กับที่อะ
พี่มี mod วันนี้พี่ วันนี้พี่มี mod ดีๆมานำเสนอเว้ย mod นั้นชื่อว่า Carpet แต่ไม่ได้ แต่ไม่ใช่ผมนะ
หรือว่าจะพูดเลย
แหม่ <laughs> เล่นมุกดักกันนะเนาะ โอเค มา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 
เออพูดก่อนเฉยเลยผมว่าจะพูดเลยพูดไม่ทันพี่ว่ะ
อืม อ่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาพาผู้เล่นไป สมมุติ อยาก อยากพาใครเข้ามาในนี้ อยากพาใครเข้ามา
อ๋อคนนั้นละกันที่ผมบอกพี่ไป
ใครวะ
นานละเมื่อก่อน S Y S ไง S Y S แล้วก็ Z W E
อ่ะ สมมติว่าเราอยากพาเขาเข้ามา คือซันเคยมีความฝันใช่ไหมว่าอยากจะถ่ายรูปกับคนดังด้วย
ว่า แน่นอน
อ่ะ
น้อยแค่ตัวละครในครับก็ยังดี
mod mod นี้ mod นี้จะมาตอบสนอง need ตรงนั้นเอาล่ะ ด้วยการใช้คำสั่งที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เราก็จะสามารถเสกตัวละครผู้เล่นคนนั้นเข้ามาได้
สั่งอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะ เอส เอส วาย
เอ่อ S Y S แล้วก็ Z W E ตัวเล็กหมดเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นคำสั่งนี้ให้ที่หน้าจออีกทีหนึ่ง โอเค
เฮ้ย สวัสดีครับอุ้ย skin โคตรจ้าบเลยอะเท่อะ แต่ใช้แบบสลิงนะ
แต่บอกก่อนนะนี่คือบอทนะ
อืม
ไม่ใช่ตัวจริง
อ้าวผมรู้มันก็ไม่น่าจะเป็นตัวเดียวจริงเขาจะมาได้ไง
โดยที่ อ่ะ ซันรู้ป่ะ ตัวละครตัวนี้จะทำงานเหมือนกับผู้เล่นตัวจริงทุกประการเลย
เฮ้ยให้เขา ทำอะไรดีวะ ยากไหม ให้เขาใช้โล่ได้ปะ
เอาล่ะ สำหรับคำสั่งต่อมานะครับ ที่ Carpet สามารถทำได้ นั่นก็คือการหยุดเวลา แต่พี่พี่ ไอ้นี่มันเป็นคำสั่งของ Minecraft ธรรมดาไม่ใช่เหรอ ใน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ ก็มีนี่พี่ ใจเย็นก่อนไอ้น้อง จะบอกว่ามันเคยเป็นคำสั่งของ mod Carpet มาก่อนนะ ก่อนที่จะมาเป็นคำสั่งของ Minecraft ปกติ ซึ่งลูกเล่นของมันด้วยเรื่องของการหยุดเวลาผมก็เคยทำคลิปไปแล้ว งั้นเรามาดูกันอีกทีดีกว่า โดยหนูทดลองของเราในวันนี้ก็คือ ชายผู้ที่ลงคลิปไม่เคยตรงวันนะฮะ เขานั่นเอง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชิวัตรแล้วก็ Minecraft
จะฮิวเลือดให้เขาก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยว อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า บอทที่เสกมาจะมีคุณสมบัติเป็นผู้เล่นทุกประการ ดังนั้น ถ้าเราปายารีเจนใส่เขา หัวใจก็จะเพิ่มด้วย เอาล่ะ เรามีผู้โชคร้ายหนึ่งรายนะฮะ ก็คือเจ้าโจรคนนี้ วิธีหยุดเวลาก็ง่ายๆ slash tick freeze ตอนนี้เวลาได้หยุดนิ่งลง แล้วเมื่อเวลาหยุดลงทำอะไร ก็สามารถทำคลิป หยุดเวลาแบบนี้ได้ยังไงล่ะ หรือแบบนี้ก็ได้ วิธีทำให้เวลาเดินก็แค่ ติ๊ก unfreeze ได้ achievement กันเลยทีเดียว ส่วนคำสั่งต่อมา ติ๊ก ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วในคลิปช่องอื่น tick rate ปรับความเร็วของ tick ในเกม โดยค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบ ถ้าผมเซตให้เป็น สิบ ปุ๊บ จะสังเกตว่าพี่โกเลมของเราเคลื่อนไหวช้ามากๆ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่พี่โกเลม ผมเองก็เคลื่อนไหวช้ามากๆ เห็นไหม
Oh my gosh!
หรือ ถ้าผมปรับให้เป็น หกสิบ ซึ่งเป็นความเร็วสามเท่าของตัวเกมที่เกมปกติ ก็จะสังเกตว่าโกเลมเดินเร็วมาก ไม่ใช่แค่โกเลม แม้แต่ระเบิด อ่ะ ดูนะ โดยปกติแล้ว ที เอ็น ที จะใช้เวลาระเบิด สี่ วินาที แต่เพราะเวลาถูกเร่งให้เร็วกว่าเดิม สาม เท่า การระเบิดก็เลยเกิดขึ้นในชั่วพริบตา สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วิดีโอน่าจะเกี่ยวกับอะไร เราติดตามชมได้เลย สำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ